สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมสองคนนะครับ วันนี้ก็เชิญทุกท่านนะครับ ตำหอยเหรอ หอยอะไร หอยอะไร
หอยจุ หอยโข่ง
หอยโข่งเหรอ ตำหอยโข่งครับ แล้วก็ใส่บักหุ่งสักหน่อยครับ แล้วก็ใส่เส้นนิดหน่อยครับ มาครับ มารับประทานกับผมสองคนนะครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ
Awˬ viˉ teˇ hpaˍ cuˇ mvuh le, kaꞈ awˬ maˇ ca caˇ la le ngaˬ hui kaꞈ chi awˬ chi, awˬ ve a ma le, awˬ ve naˍ kuˉ uiˍ le caˇ le chi.
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอด
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมสองคนด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมสองคนด้วยนะครับ เชิญรับประทานนะครับ ตำหอย หอยอะไร หอยโข่ง กำลังได้ที่เลยครับ เชิญทุกท่านนะครับ กำลังลงมือเดียวครับ ถ้าลงสองมือหมดเลย
พี่น้องทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อบ่าว Nonghan ครับ หาเลาะ <laughs> หาเลาะหากินเนาะ
ตำหอย บ้านเขาเรียกหอยอะไร รู้จักไหม
เราลืมไปแล้ว เนี่ย เรียกว่าอะไรนะ
ถ้าหอยธรรมดาเขาเรียกอะไร อยู่ภาษาบ้าน
เรียกกับบ้านน้ำมันลืมภาษาหมดแล้วนะ นี่ครับทุกคนนะครับ ฝีมือหนุ่มไทยใหญ่นะครับ ลองมาชิมดูนะครับทุกคน
สูตรมาจากไหน
สูตรมันจากชาวเขานะครับ มะละกอเรียกว่าพุทรา
พุทรา เดี๋ยวทุกท่านนะครับ กำลังแซ่บๆ นะครับ
เมนูบ้านเฮามากินนำกันเด้อ หอยโข่งนะ
ว้าว หอยแครงอะ หอยแครง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ตำใส่กับหอยดิบนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ อุ่น อันนี้นะ หอยคน หอยคนหน้าตาลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆ หอยอะไรนะ
หอยเชอรี่
ใช่ครับ คล้ายๆ เหมือนหอยเชอรี่ครับ หอยคน
ยอดเลย
หอยคนอร่อยดีครับทุกคน นี่นะครับ กินให้ทุกคนเห็นนะครับ ว่าน้ำลายมัน
I believe I can
น้ำลายไหลเลย
ให้คนดูอยากกินครับ นี่อะไรล่ะ อร่อยถึงเข้ากระดูกเลยครับทุกคน นี่
ปาก
มาเด้อพี่น้องบ้านเฮา มากินนำกัน กินแซ่บๆ กันเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายกับพี่เขาด้วยเด้อ กับบ่าว Nonghan เด้อ บ้านเฮาเรียกหอยว่า <laughs> เรียกหอยว่าอะไรอีสานนะ บักขี้ดาด ไม่ใช่
หอยอะไร หอยเชอรี่เหรอ บ้านเราเขาเรียกหอยอะไร โอ่งเหรอ
หอยข้น นี่ครับ ภาษากลางเรียกว่าหอยข้นนะ เพราะหลังมันจะเป็นข้นอย่างนั้น <laughs> นี่ครับ
สุดยอดครับ เผ็ดได้ใจเลย
มื้อนี้ก็อาหารจานเด็ดนี่นะครับ ก็เข้าท่าดีครับ อร่อยจนเข้ากระดูกเลยครับทุกคน
And his name is John C.
ตำหอยขมครับ
หอยโข่งครับ ตำหอยโข่งเหรอ
ขม ครับผม วันนี้ก็สำหรับมื้อนี้
ถ้าชอบคลิปไอ้ตำหอยโข่งนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามผมสองคนนะครับ สำหรับวันนี้ตำหอยโข่งก็ลาไว้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ